จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เสียงเพลงแว่วหวานที่ดังมาจากร้านกาแฟและเบเกอรี่แห่งนี้ อาจทำให้คนที่สัญจรผ่านไปมาต้องหยุดแวะพัก เพียงมุมเล็กๆของร้านเล็กๆนี้ อาจสร้างความเชื่อมั่นและโอกาสในการเรียนรู้ให้กับเด็กพิการ จากโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลได้มากเกินจะกล่าว
พี่มวยอยู่หน้าโรงเรียนมานาน และก็คุ้นเคยกับโรงเรียนนี้ คุ้นเคยกับนักเรียนทุกๆคน คุณครูทุกๆคน และทราบว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขามีโครงการนี้ เราก็เข้าไปดู เข้าไปดูเสร็จเราก็เห็นผลงานของนักเรียน เออ เราทำไมไม่สานต่อ ไม่ช่วยเขา แพ็กเกจนี้ ดีมากเลย เพราะว่าจากการที่ดูเนี่ย ปรากฏว่าชิ้นงานเนี่ยละเอียดเรียบร้อย แล้วก็ขนมเนี่ยอร่อยขึ้นค่ะ ลูกค้าเห็นก็ยังชอบไม่น่าเชื่อว่าเด็กที่ได้โอกาสขนาดนี้จะสามารถทำได้ ก็เลยคิดว่าเออเราก็ควรจะเอามาบอกให้เพื่อนๆเราต่อต่อไปช่วยสนับสนุนนักเรียน
โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล ตั้งอยู่ใจกลางชุมชน ใกล้ตลาด จึงทำให้อาจารย์สายสมรเพชรอยู่ ได้นำต้นทุนทางทำเลที่ตั้งแห่งนี้ มาพัฒนาต่อยอดการสอนอาชีพให้กับลูกศิษย์
การให้เด็กนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนี่นะคะ อ่านออกเขียนเป็นนะคะ อ่านออกเขียนได้เพื่อที่เขาจะได้อยู่ร่วมกับสังคมหรือว่าอยู่ดำเนินชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็อยู่อย่างเอาตัวรอดได้นี่นะคะ อันนี้เด็กจำเป็นจะต้องทำได้เขียนได้หรือพื้นฐานในการเขียนภาษาไทยเนี่ยเขาจะต้องเขียนเป็นนะคะ แล้วก็การคิดเลขการบวกคำนวณหรือต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การบวกลบเลขการอ่านออกเขียนเป็นเนี่ยนักเรียนจะต้องปูพื้นฐานให้ ส่วนที่ว่าทำไมนอกเหนือจากวิชาการแล้วเรามาทำอันนี้นะคะ การอ่านออกเขียนได้การเขียนภาษาไทยการคิดเลขเป็น มันไม่ทำให้เด็กที่จะไปยั่งยืน ในการประกอบอาชีพได้นะคะ เด็กจบไปเนี่ยไม่รู้จะไปหาอาชีพอะไร จะมีเด็กส่วนน้อยที่ไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีนะคะ แต่เด็กส่วนหนึ่งก็อยู่กับพ่อแม่หรือเร่ร่อนหาขายของ แต่ถ้าเราได้มาสอนแบบนี้แล้วนี่นะคะ เด็กจะนำเอา ความรู้หรือนำเอาประสบการณ์อาชีพตรงเนี้ยไปประกอบอาชีพอยู่ที่บ้าน มีครอบครัวที่สมบูรณ์
นอกจากเบเกอรี่รสชาติเยี่ยมแล้ว โรงเรียนแห่งนี้ยังเป็นแหล่งผลิตหมี่โคราช ยี่ห้อหมี่โคราชเดอร์อันเลื่องชื่อ ด้วยเพราะครูสายสมรเล็งเห็นว่า การผลิตหมี่นี้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และยังมีทุนทางภูมิปัญญาที่สำคัญ จากคนในท้องถิ่นมาช่วยหนุนเสริม ทั้งนี้กว่าจะได้เส้นหมี่รสชาติเยี่ยม ครูสายสมรต้องตระเวนชิมทั่วจังหวัด เพื่อคัดสรรว่าหมี่ที่ใดรสดีที่สุด แล้วเลือกทั้งครูภูมิปัญญาในพื้นที่มาสอน และคิดค้นเป็นสูตรต้นแบบในการทำ
อาจารย์ก็อยากว่าอยากสอนเด็กให้มีความรู้ในการทำหมี่โคราชสอนทำเด็กเขาเก่งเขาทำได้ที่เราบอกมาอะไรเขาทำสอนเขาสองสามครั้งนี่เขาก็จะทำได้เลยเขาสนใจเขาจะทำของเขาแต่พอเราบอกทีสองทีเขาจะทำ
หลังผลิตภัณฑ์เสร็จสิ้น ภารกิจในการเรียนรู้ของเด็กๆไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น หากการนำขนมไปส่งขายและคิดเงิน รวมไปถึงเช็คยอดเพื่อวางแผนในการผลิตครั้งหน้า จะเป็นการสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้การทำธุรกิจขนาดย่อมไปในตัว
คิดว่ามันก็เข้ากับนโยบายด้วยเนาะนโยบายของสำนักของพวกเราด้วยว่าเด็กที่จบออกไปแล้วส่วนมากเนี่ยเขาจะต้องไปประกอบอาชีพนะครับเขาก็เลยคิดหาวิธีที่จะฝึกอาชีพให้ให้เด็กเนี่ยได้มีอาชีพติดตัวไป อาชีพที่เขาฝึกให้นี่ก็มันก็มีมีความเหมาะสม แต่ว่าสิ่งต่างๆที่ครูสายสมรได้ได้ฝึกได้พาลูกๆปฏิบัติเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ให้เขามีทักษะมีทักษะที่จะนำไปประกอบอาชีพเขาได้
สำหรับบางคน การทำงานหมายถึงการมีรายได้เพื่อเลี้ยงชีวิตเท่านั้น แต่สำหรับเด็กๆพิการเหล่านี้ ความหมายของอาชีพมีมากกว่ารายได้ เพราะอีกนัยหนึ่ง มันอาจหมายถึงการกอบกู้และเติมเต็มศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นมนุษย์ให้เสมอทัดเทียมกับคนอื่นๆในสังคม
เพลินเพลินจนเดินมาไกล มีสิ่งนี้ได้เพราะครูสอนดี